มึงคิดว่ากูโง่ใช่ไหม
ไม่ใช่มันไม่กูไม่
เดี๋ยวกูถามมึงหน่อยที่มึงพูดที่มึงมาพูดกับกูวันนี้มึงยังคิดว่ากูโง่อยู่ใช่ไหมกูไม่รู้เรื่องเลยนะที่มึงทำเนี่ย ไอ้ที่มึงเขียนเนี่ยมึงส่งไปเนี่ยมึงคงไม่เวียนมาถึงใครสักคนหนึ่งหรอกนะ
ก็ถ้ามึงให้กูทำยังไงก็บอกกูมา
ไม่ใช่กูต้องการรู้มึงทำยังไงก่อนสิ ไอ้ที่กูยังไม่รู้เลยมึงทำอะไร
กูก็ยื่นไปทุกโครงการนะทุก
ยื่นไปโครงการที่ไหน ที่บ้านมึงที่ไหนบ้างคร่าวๆก็ยังดีนี่กูกระดาษเปล่าเลยเฮียมึงทำได้ยังไงมึงไม่เคยพูดกับกูไม่เคยปรึกษาไม่เคยมาบอก มึงเอาไปทำอะไรมา
กูลงพื้นที่นักปากพนังทั้งนั้นเลยกูไม่ได้เอาไปขาย
สังคมข้างนอกหรือมึงไปยื่นกับใครเนี่ยมันก็ต้องคิดว่ากูไอ้เฮียรู้เห็นด้วยอยู่แล้วไม่มีทางหรอกไอ้เฮียที่มึงไปยื่นโดยที่เขาคิดว่าไอ้ชูวิทย์ไม่รู้ แล้วมึงจะทำทำไม
ฮะ มันก็คือเป็นโครงการที่ลงไปในพื้นที่กูเสร็จแล้วพอมีงบประมาณกูก็ไปคุยกับบริษัทหาบริษัทลงไปทำหรือไม่กูก็ทำเองซึ่งกูเคยทำอยู่ถนน ว่ามึงไม่ให้ลงกูก็บอกไม่ให้ลง
ไม่ใช่ลงไปทำไมอ่ะมึงก็ต้องพูดสิมึงไม่พูด
ไอ้เหี้ยกูเป็นสสกูไม่คิดจะเอางบประมาณลงพื้นที่บ้านกูบ้าง ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยกูบอกมึงก่อนนะ168นะเว้ยมึงไปอ่านดูซะก่อนมาตรา 168
รู้ว่ามีกฎหมายรู้ว่ามีกฎหมาย
เขาไม่ให้มึงทำ ถ้ามึงบอกกูว่าไอ้เหี้ยไม่มีส่วนได้กูก็บอกกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ
กูไม่ได้พูด
มึงกำลังบอกว่าไอ้เหี้ยมึงเอาไปลงพื้นที่มึงแล้วด้วยความดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อได้คะแนนเสียงกูไม่เชื่อแล้วกันอ่ะมึงทำมึงก็ทำไป
ไม่ใช่ ไม่ กูไม่ได้บอกว่ากูไม่มีส่วนได้กูต้องมีส่วนได้ บางโครงการที่สุดที่ได้ แต่กูเพียงแต่บอกว่าเรื่องการทำถนนนี่นะถ้าลงนครเนี่ยนะ ค่อนข้างจะเหนื่อยที่จะได้คืนมา แต่ถ้าโครงการอื่นเนี่ยได้กูไม่ได้บอก
อ่ะถ้ามึงเหนื่อยถนนแล้วมึงจะไปทำทำไม
ก็เป็นหน้าบ้านกูเลยก็เป็นหน้าบ้านกูเลยก็เป็นหน้าบ้านกูเลย ทางหลวงชนบทกูลง10 ล้านหน้าบ้านกูเลย ถนนหน้าบ้านเลยนะทางหลวงชนบทที่เอาไปลงเนี่ย เฮ้ยกูพูดมันตรงๆกูแค่ขอเอาลงพื้นที่บ้านกูเท่านั้นแหละในความเป็นสส
มันลงไม่ได้
เท่านั้นนะกู
ฮะ
ถ้ามึงไม่มึง
มัน ไม่ใช่ไม่ให้ทำไอ้เหี้ยกูไม่มีสิทธิ์ไปให้มึงทำหรือไม่ทำ กฎหมายก็ไม่ทำสรุปแล้วที่มึงไปลงเนี่ยไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้
สรุปแล้วที่มึงไปลงเนี่ยไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ แต่กูบอกทางหลวงกับทางหลวงชนบทนะไม่ใช่ได้มาง่ายๆ
อ่ะ ถ้าไม่ใช่ทางหลวงทางหลวงชนบทนะ ถ้าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ได้
ยังไงอ่ะ
ถ้ากระทรวงศึกษานี่ได้
ยังไงอ่ะ
10% มันให้อยู่แล้ว ถ้าประมูลถ้าบริษัทมันประมูลได้ ไอโครงการนี้ แต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันไอ้แต่ทางหลวงกับทางหลวงชนบทไม่ใช่ว่าจะได้เปอร์เซ็นต์มาง่ายๆที่นคร โอเค แต่โครงการอื่นอาจจะได้ นะถ้าประมูลบริษัทมันก็ให้แต่ทางหลวงทางกูไม่รู้จะประมูลได้หรือเปล่า ถนนสายอยู่หน้าบ้านกู นะกูก็คิดว่ากูจะยืมหัวบริษัทเพื่อไปประมูลงาน เพื่อทำให้ที่บ้าน ทางหลวงชนบท
แล้วมึง ทำของไอ้พงศักดิ์ไปด้วยมันทำได้ยังไงวะ
กูพูดจริงๆในพงศักดิ์นะกูไม่ได้ทำนะ
เขาไอ้โปรดปรานมันบอกมันเอาไปคนละครึ่งกับมึง
มาไอ้โปรดปานมันทำอยู่นะไอ้กูบอกอ้าวทำไมไม่ทำให้ครบวะเนี่ยทำไมขาดอยู่อ่ะมันมี60มันทำไป30ก็บอกอ่ะก็เอาโครงการที่กูมีอยู่ใส่ไว้ครบแล้วกันทั้งนั้น ไอ้โปรดปานมันคนทำกูสั่งแล้วอย่าไปยุ่งของไอ้พงศักดิ์ไอ้พงศักดิ์ไม่เกี่ยวนะอย่าไปด่ามันนะ
อ้าว ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ถ้าด่าก็ด่าเรื่องไอ้พงก็ไปพงศักดิ์ก็ด่าโปรดปาน
ที่ด่าโปรดปรานมันก็บอกมึงนะกูบอกแล้วกูก็เลยพูดเลยว่าไอ้เหี้ยแม่งน่าจะมาพร้อมกันพอบอกโปรดปรานมันก็บอกชัยวัฒน์เป็นคนแนะนำและไอ้เที่ยวก่อนกูก็โดนไปทีละไอ้เหี้ยที่มึงไปโกรธผิดแล้วกูบอกเฮ้ยมึงยกมือดิ
เรื่องอะไร
มึงก็ต้องการแสดงท่าทีว่ามึงเนี่ยอยู่ฝั่งรัฐบาล งบประมาณที่มึงจะไปวิ่งเต้นเนี่ยมึงก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยได้ง่าย
วันนั้นกูกดผิดจริงๆนะ
กูบอกมึงแล้ว
แต่เพียง
ไม่ใช่ว่ามึงกดผิดจริงๆกูบอกมึงแล้วบอกเฮ้ยมึงกดผิดนะ
แต่กูไม่ได้แก้แต่กูไม่ได้แก้นะ
มึงยังไม่แก้เลย กูบอกให้มึงยกมือบอกประธานได้เลยบอกได้บอกประธานจะมามึงก็ฮีฮี วัดไอ้ห่า เว้ยใครก็ทำกันอย่างนี้วะ ประการแรกเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องรับผิดชอบ ในพรรคนี้ มึงก็ลาออกจากเลขาไปแล้ว ก็เหลือกูไอ้เหี้ยกูต้องไปรับผิดชอบ มึงทำผิดเหี้ยอะไร เดี๋ยวกูก็ไอ้เหี้ยเป็นหัวหน้าพรรคก็ลงกูทั้งนั้นน่ะ ใครก็ไปรู้จักมึงแล้วมึงก็ไม่เอาแล้วกูรู้ นะมึงไปคิดตรองดูซะหน่อยนึง วันนี้คุยกันละเปิดอกคุยกันละ นะมึงอย่าไปคิดว่าไอ้กูไอ้งี้งี้แต่กูไม่อยากให้มึงตอบวันนี้เพราะวันนี้กูเคลียร์ทุกอย่างแล้วกูอยากไปคิดตรองดูสักวันสองวัน
แต่กูตอบมึงได้
มึงจะตอบยังไง
หนึ่ง ถ้ามึงให้กูถอดกูถอดให้มึงไม่ว่ามึงให้กูทำอะไรกูยินดีทำให้มึงทุกอย่าง แต่ถ้าถามว่ากูต้องการเอาไปลงพื้นที่กูตรงนั้นได้ไหมกูอยากจะไปลงจริงๆสองถ้าถามว่ากูไม่มีผลประโยชน์กูก็ยอมรับว่ากูมีผลประโยชน์ บางโครงการที่เอาไปลง นี่คือความจริง